ควอนซาห์ย้ายซบเลเวอร์คูเซ่นแรชฟอร์ดอยากไปบาร์เซโลนาป็อกบาย้ายซบโมนาโก แล้วก็นาโปลีนะครับอยากได้ซานโชแต่ไม่ไหวกับค่าเหนื่อย เริ่มที่ข่าวแรกก่อนแล้วกันนะครับล่าสุด here we go นะครับฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับบรรลุข้อตกลงคว้าตัวจาเรลล์ ควอนซาห์นะครับกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีจากลิเวอร์พูลแล้วเรียบร้อยนะครับค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์นะครับบวก add-on อีก ห้า ล้านปอนด์เซ็นสัญญาถึงปี สองพันสามสิบ นะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยใส่ออปชั่นซื้อกลับในอนาคตอีกด้วย เรียกว่ารอเปิดตัวเป็นทางการเร็วๆนี้นะฮะดิวต่อมานะครับมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับยังไม่ทิ้งความหวังในการย้ายไปบาร์เซโลนาถึงแม้ว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยจะมีข่าวว่าไปคว้านิโก้วิลเลียมมาแล้วก็ตาม โดยก่อนหน้านี้นะครับมาร์คัส แรชฟอร์ดได้ไปฝึกซ้อมที่ประเทศสเปน แล้วก็ได้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเขาเนี่ยอยากเล่นร่วมกับรามินยามาลนะครับเรื่องจากรามินยามาลเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีสุดในตอนนี้เลย รอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วแรชฟอร์ดจะได้ย้ายไปทีมไหนนะครับแต่ที่แน่ๆแมนยูไม่เอาเขาไว้แน่นอนข่าวต่อมานะครับป็อกบาได้ทีมแล้วล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานว่าไอแอดโมนาโกนะครับบรรลุข้อตกลงคว้าตัวพอป็อกบากองกลางวัย สามสิบสอง ปีแล้วเรียบร้อย คาดการว่าเซ็นสัญญา สอง ปีนะครับตอนนี้เหลือรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแล้วก็คาดการว่าจะปิดดีลได้ในเร็วๆนี้นะครับปิดท้ายที่ข่าวซานโชหน่อยแล้วกันนะครับมีรายงานว่านาโปลีเนี่ยต้องการตัวจาดอนซานโชไปร่วมทีมนะครับแต่นาโปลีเนี่ยไม่ไหวกับค่าเหนื่อยซานโชนะครับเนื่องจากมันแพงเกินไปนะครับแล้วนาโปลีเนี่ยไม่ต้องการยืมตัวต้องการซื้อขาดนะครับค่าตัวไม่ใช่ปัญหา แต่ค่าเหนื่อยซานโชมันสูงไปนาโปลีจ่ายไม่ไหวแล้วอ่ะมารอดูกันว่าสุดท้ายแล้วซานโชจะไปทีมไหน แต่ที่แน่ๆแมนยูไม่เอาไว้แน่นอนนะครับเพราะค่าเหนื่อยพี่แกแพงเหลือเกินนะตอนแรกเชลซีก็อยากได้ แต่ค่าเหนื่อยมันแพงเชลซีก็เลยไม่เอาอ่ะรอติดตามกันนะครับ